สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยอมใจกบ ปภัสรา สามีขอกลับไปหาเมียเก่า ยอมใจกบ ปภัสรา สามีขอกลับไปหาเมียเก่า เป็นอีกคนที่ตั้งแต่เจ้าตัวมีครอบครัว ก็พักงานวงการไปนานเลยทีเดียวสำหรับดารามากฝีมือ กบ ปภัสรา หลังจากที่เจ้าตัวอยู่กินกับสามีอย่างคุณเอ๋พรเทพมาเกือบ 20 ปี แถมยังมีลูกสาวร่วมกันอีกด้วย อย่างที่รู้กันดีว่าคุณเอ๋นั้นเคยมีภรรยาเก่ามาก่อน นั่นคือคุณศรีสกุล แม้ว่าทั้งคู่จะจบกันไปนานแล้ว แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่ โดยก่อนหน้านี้สาวกบออกมาเล่ารายละเอียดว่า รับได้แม้สามีจะเคยมีลูกมาก่อน ตนเองกับคุณศรีสกุลก็สนิทกันพอสมควร อย่างเช่นเวลาที่มีเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่คริสต์มาส เรานัดกินข้าวมีความสุขดี ครอบครัวเราดีมาก ไม่ได้มีปัญหาอย่างไร อยู่กันอย่างเข้าใจและเป็นตัวเอง ดูแล้วอบอุ่นมาก หลายคนบอกตนเป็นเหมือนซินเดอเรลล่า ก็อาจจะเป็นแบบนั้น ด้วยความที่เคยเป็นนักแสดงมาก่อน แล้วเราไปคบกับคนตระกูลดัง ทุกวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน เราสองคนห่างกันเกือบ 20 ปี ไลฟ์สไตล์ต่างพอสมควร แต่อยู่กันไปสักพักก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ ส่วนลูกสาวอย่างน้องเหนือ ตอนนี้เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว น้องเรียนเก่ง กีฬาดีตั้งแต่เล็ก แล้วบุคลิกเหมือนทั้งพ่อและแม่ เจอกับสามีคนนี้ด้วยความบังเอิญ มีคนรู้จักแนะนำ คุณเอ๋ไม่ชอบคนเป็นแม่บ้านสักเท่าไหร่ ตอนนั้นเขาเล่าให้ฟังหมดเลยว่า เคยหย่ามาก่อน มีลูกติดอีก3 คน ไม่นานเราก็ตัดสินใจ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแต่งกัน ใช้เวลาเพียง 2 เดือนเอง แรกๆไม่อยากให้ใครรู้เลย ปิดมาตลอด สุดท้ายก็ต้องประกาศออกไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ